ในคลิปนี้ผมมารีวิว Zombie Claws ใน หนึ่ง นาที ไปดูบริการแบบ Hunty Zombie ต้อง Nemo Shop โอเคครับนี่ก็เป็นหน้าตาของ Zombie Claws นะครับ สกิลฟันปกติอืมโคตรเท่ อุ้ยอันนี้เท่มากสกิล Zombie Claws เนี่ยก็จะมี สาม สกิลนั่นเองนะครับ Z X C สกิล Z Shadow Flash สกิล X Twin River และสกิล C Void Fury มาเริ่มกันที่สกิล Z ก่อนเลยนะครับ Shadow Slash อืมสองตีสองทีนะครับผมประมาณนี้ต้องบอกเลยนะว่าเท่มากๆ ต่อไปสกิล X Twin River อืมก็คือเป็นฟันแบบทีเดียวนะครับผม สี่สิบ damage ก็ค่อนข้างแรงเลยนะ แต่ว่าไม่ค่อยมี ซี ซี อะไรเท่าไหร่นี่ครับ แล้วต่อไปสกิลสุดท้ายสกิล Void Fury อ่าซึ่งเป็น Full เอ นะครับ และติด stun ด้วย เฮ้ยผมก็ประมาณนี้ อุ้ยท่าวิ่งเนี่ยมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณยังไม่ได้กดติดตามแล้วแล้วก็เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้เลย แล้วไปรับชมคลิปกันเริ่มก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่สกิล G นะครับผมสกิล Ultimate นี่มาแล้ว นี่อ่าแล้วก็เป็น Full เอ โอ้โหผมรู้สึกว่าวุฒนี้เนี่ยทำเอฟเฟกต์มาได้สวยมากเลยนะครับโอเคผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับไว้เจอกัน